ขอต้อนรับสู่มังกรเศรษฐีซันหยวนปุ๊ป้ายฮวงจุ้ยไร้พ่าย
วันนี้นะครับเรือพาไปล่องรอบเขื่อนนะครับสูดลมหายใจลึกๆดีๆเพราะว่าชี่มันจะอยู่ ระดับของผิวน้ำนะฮะเวลาเรือมันแล่นผ่านมันก็จะกระแทกชี่ขึ้นมาข้างบนนี่แหละแล้วถ้าเราได้สูดลมหายใจตรงนั้นเข้าไป มันก็จะเป็น พลังโชคลาภที่จะส่งเสริมให้เรามีโชคลาภที่ดีทั้งปี เดี๋ยวขอรบกวนขอวันเดือนปีเกิดทุกๆคนด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะพาไปแก้ชงที่วัดเมตตาธรรมนะครับ ปีเกิดนี้มันมีความสำคัญนะครับเพราะว่าองค์ไท่สวยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ องค์ใครองค์มันนะครับ นะฮะเขามีอยู่60องค์ด้วยกัน นะฮะเพราะว่าปีที่เราเกิดเนี่ย12นักษัตรเนี่ยในแต่ละ12นักษัตรยังมีอีก5ธาตุนะครับมีน้ำไม้ไฟดินทองและ ในช่วงเวลาที่เราแก้ชงนั้นเป็นช่วงเวลาพลังเป็นหนึ่งอีกเหมือนกันนึกอะไรได้อย่างนั้นเลย นะฮะวันนี้เป็นวันดีมากๆ
สวัสดีครับผมขุนเดชครับวันนี้ผมขุนเดชมารับพลังงานที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับมารับพลังงานตามที่อาจารย์จุนแนะนำครับผมรับพลังงานแล้วปังมากที่ปังมากกว่านั้นเพราะว่าจัดฮวงจุ้ยกับอาจารย์จุนทั้งที่บ้านที่ร้านที่โรงงานและทำแซกีครับโอ้โหปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติแต่ผมปังมากๆยิ่งปีนี้ไลฟ์สดออเดอร์ถล่มทลายเลยครับ ไม่เชื่อต้องลองจัดฮวงจุ้ยกับอาจารย์ครับ ยกเครดิตให้อาจารย์จุนเลยครับ ขอบพระคุณครับ
นี่คือขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราไปรับพลังที่เขื่อนเรียบร้อยแล้วสุขภาพแล้วก็โชคลาภต่อไปนี้เราก็จะมารับพลังกับองค์เทพไทสวยนะครับ ที่วัดเมตตาธรรมที่ไทสวยนี่เขามีครบ 60 องค์เลย ประจำปีเกิด 1 นักษัตรเนี่ยมันจะมี 5 ธาตุเพราะฉะนั้น 12 นักษัตรทั้งหมดมันจะมี 60 องค์อยู่ด้วยกัน ใครเกิดปีอะไรก็ต้องดูนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมเกิดปีขาน เพราะฉะนั้นของผมก็ต้องดูว่าปีที่ผมเกิดเนี่ยมันตรงกับขานธาตุอะไร พอดีมันบังเอิญไปตรงกับปีขานธาตุน้ำพอดี ผมก็เลยต้องมาไหว้ไทสวยองค์นั้นล่ะครับ แล้วเรามาดูกันว่าต้องทำไงกันนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับกิจกรรมในการรับพลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับพลังธรรมชาติ และก็การรับพลังจากองค์เทพก็ได้เสร็จสำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดีแล้วนะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็ ถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์มาทางข้างล่างนี้ด้วยนะครับเฮงๆรวยๆ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ขอบคุณครับ